ไหมแตกไหมไม่แตก เอ้า อ้าวทีมน้องได้1คะแนน รอบที่สอง อ้าวแตกแล้ว อ้าวทีมพี่ได้1คะแนน1เท่ากันแล้วนะครับอ้าว รอบสุดท้ายรอบตัดสิน ใครทำแตกแพ้เลยนะครับ เอ้า1 2เริ่ม อ้าวแตก เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึงเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกทีนึง อ้าวตอนนี้เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย เอานี่เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เอา1 2เริ่ม เอาต่อครับต่อ เอาครับยังไม่แตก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 เอาแตกแล้ว ทีมพี่ชนะครับได้2คะแนน ถ่ายรูป
มันไปทำสีหมามันได้เป็นแพนด้า
ไม่แต่ดูนี่นะของที่น้องทำสีไหนนะ
สีหมาคือแพนด้าเอ้ยหมา
ดูไกลๆ
เขาถ่ายเราด้วย
เจ๊งถ่ายตอนที่เมื่อกี้นุกบอกว่านุกจองคนไหนนะ
โดนแน่
ใครนะใครพูดพี่นี่ไม่ได้บอกว่าอะไร
ไหนเมื่อกี้นะนุกบอกเอาคนไหนนะเสื้อสีอะไร
เสื้อสีขาว
ส้นตีนแล้วครับ เขาพูดเล่นนะครับผมเขาพูดเล่นนะครับ เขาพูดเล่น 5โควิดนี่
ยังเล่นลูกข่างอยู่เลย เล่นลูกแก้วอยู่
ไม่แต่เกมเหมือนกันเด็กตรงนี้
ลูกเริ่มสูบบุหรี่ได้ป .6
แย่มาก
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ม.6อะพี่เสียคนม.6
ป.6 ป.6 ก็สูบบุหรี่
ของแม่แน่
แสดงว่า พี่บอยนี่
เด็กดีอ่ะ
อยู่กับบ้านตลอดใช่ไหม
เฮ้
แมนยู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 
แพ้วิลล่าแพ้วิลล่าแพ้วิลล่า
แล้ว
พี่ชายกินเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จก็ไปกินให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง ยังจะอะไรอาวรณ์อีก เขาก็กินกันตั้งดึกเลยตื่นเช้าเหมือนกันเก่งเลย
ดึกกว่าเราเลย
เหรอ ดูเขา พี่พี
อืม นะ ถือลำปู แจ่มกว่าตั้งเยอะ
กับ เกิน